สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินที่ จังหวัดนครปฐมอำเภอดอนตูมตำบลห้วยพระนะครับ เชิญชมครับที่แปลงนี้นะครับ อยู่เรียกใกล้ๆว่าแถวแถวทุ่งพิชัย อยู่ใกล้ศาลเจ้าแม่กวนอิมทุ่งพิชัยนะครับ โดยที่แปลงนี้มีลักษณะเด่นก็คือเป็นที่ที่มีบ้านอยู่ในที่ดินอยู่แล้วนะครับ ผู้ที่ซื้อไปสามารถเข้าอยู่ได้เลย หรืออยากจะรื้อถอนก็ยังคุ้มค่าอยู่ครับ โดยที่แปลงนี้นะครับ ตำแหน่งของมันอยู่ในที่ที่ค่อนข้างมีความเจริญ แต่ว่าก็ไม่พลุกพล่านจนเกินไปนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเป็นถนนลาดยางที่มีการขีดเส้น ดีแล้ว แล้วก็มีรถสัญจรไม่ไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่ระหว่างอำเภอเมือง ถึงอำเภอดอนตูมเพียงไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรครับ คือประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะสามารถขึ้นสู่ถนนใหญ่ได้แล้วนะครับ โดยจากตำแหน่งที่แปลงนี้ไปถึงอำเภอดอนตูมมีระยะทางเพียง ห้า กิโลเมตร และจากตำแหน่งนี้ไปไปถึงจุดขึ้นลงทางด่วนระหว่างบางใหญ่ไปจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร และจากจุดนี้นะครับไปถึงอำเภอเมืองมีระยะทางเพียงประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ทำให้ที่แปลงนี้เป็นที่ที่อยู่ในจุดที่มีความเจริญนะครับ สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก โดยที่แปลงนี้มีเนื้อที่ หนึ่งงาน สามสิบหก ตารางวา ลักษณะโฉนดเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านหน้ากว้างกว่าด้านหลัง เล็กน้อยนะครับ คือเป็น ที่ที่มีหน้ากว้าง ด้านหลังก็อยู่ขนาดใกล้เคียงกันแต่เล็กกว่า ไม่ได้เป็นที่ที่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวด้านหน้าแคบนะครับ โดยในที่จะมีบ้านอยู่แล้วนะครับ สามารถรื้อถอนได้หรือสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เป็นที่ที่ดี ที่แปลงนี้นะครับ ตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งงาน สามสิบหก ตารางวาพร้อมบ้านอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะครับ โดยผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ ห้า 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 ติดต่อนเรศนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ยังไงติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าๆนะครับ ขอบคุณครับ